สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เดี๋ยวพามาชมร้านบ้านย่าการ์เด้นนะครับ วันนี้ไลฟ์ท่ามกลางสายฝนนะครับ สายฝนแบบฝนตกแต่เราก็ยังสู้นะครับ
เราสู้ค่ะ
เพราะเรายังไม่ได้ค่าล็อกนะพี่ <laughs> เราต้องสู้ก่อนนะครับ
<laughs>
โอ้ยฟ้าร้องด้วยนะครับ
โอ้ยฟ้าก็ร้อง
วันนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ขายแบบสู้ชีวิตกันนะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจ ในการนำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อนะครับ
0896731637 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ค่ะ
ครับ add ไลน์ได้นะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ 100บวก20
ครับผมเป็นส่งตะกร้าเนาะพี่
ค่ะ เป็นตะกร้า อาจจะมีอย่างเงี้ย ขอส่งเป็นกล่องนะคะ
ครับ
มันใหญ่มาก ตะกร้าน่าจะต่อ ค่าขนส่งจะ
สาม ครับครับ
แพง ค่ะ ต้นไหนก่อนดี
เอาต้นไหนก่อนดีครับพี่
มาข้างหน้าก่อนก็ได้
ได้ครับ
ไม่ใช่
พันหมากราชาแดงสวยมากนะพี่วันนี้
ใช่ อันนี้เป็นฟอร์มกอเลย ตรงนั้นมันมีอยู่ประมาณ3ต้น อันนี้กระถางละ300
300 บาทนะครับ
ใช่
ต้นไม้ชุ่มชื้นมากครับกระถางไซส์6
ใช่ได้ผล
นิ้ว
ใช่6นิ้ว
8 นิ้วครับ
แล้ว8นิ้วที่550
550มีหน่อมีลูกมีหลานเยอะมาก
มีประมาณ 4-5หน่อ
ครับ
แล้วก็มันเป็น ตอ กำลังมีหน่อขึ้นอีก
ครับ
อันนี้550
แล้วก็กำไล
กำไร
ทองครับ
อันนี้60บาท
ครับ
อันนี้เป็น ออโรล่าชมพู
พลอยชมพูครับ
แต่เขาติดด่าง แบบนี้ อันนี้เอาไปที่100
100 บาทนะครับ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็
รับเงินรับทอง
รับทอง อันนี้60บาทเหมือนกัน
ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นจันสำริด อันนี้ที่250
250 บาท
กระถางนี้มี2ต้น อันนี้ที่300
ครับ แล้วก็
อันนี้อะโมนาหรือ อะไรอ่ะเขาเรียกเสือโคร่งใช่
เสือโคร่งไหมครับ ครับ
พญาเสือโคร่ง อันนี้300
เป็นไม้ตระกูลวิเฟนปาเกียนะครับ
ใช่
อันนี้เสน่ห์จันทร์ขาวครับ
ก็ อันนี้ไป80บาทเลย
โอ้โหลดไปอีกนะครับ
กระถาง
ราคาดีมาก80
ใช่
บาทนะครับ
80 บาท
80 บาทนะครับ แล้วก็พินนาค
พี่นาคอันนี้ด่างสะเก็ดสะเก็ด อันนี้จากไม้เนื้อเยื่อ อันนี้เอาไป80เลย
80 บาทนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวสีชมพู
ใช่ อันนี้ 100
100บาทนะครับ
ชมพูมาแล้วไปใหม่
ด่างชมพูสวยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับเสน่ห์จันดำไม่ใช่ครับ
กุมาร
กุมารดำเรียกทรัพย์
ดำเรียกทรัพย์
ครับ
อันนี้80
80 บาทนะครับแล้วก็เศรษฐีก้านป่องครับ
ใช่ ก้านป่องเอาไป120
120 บาทก้านป่องหรือกระเป๋าตุงนะครับ
ลดละ ใช่ ใช่ 120อันนี้50 บาทอันนี้ อะไรอะกอริอซัมก้านแบนแต่ตัวนี้มันจะเป็นหน้าขาวอันนี้50
ออริออซัมครับ
บาทรอบที่แล้วหน้าชมพูไปแล้วต้นใหญ่
ครับ กุ้งไซส์ใหญ่มากครับสวยมากๆเลย
ใช่ ขึ้นหลักแล้ว
พี่ยกโชว์ให้หน่อย
อันนี้ ใบใหญ่มาก อันนี้ขึ้นหลักแล้วอันนี้เอาไปก็ไปตั้งได้เลย รอให้เขาเลื้อยขึ้นอีก
สวยเนาะพี่ฟอร์มดีมากแล้วก็ด่างสวยมากนะครับ
ใช่ แล้วด่างทุกใบนะคะอาจจะมีบางใบด่างนิดหน่อยแต่เขาด่าง
ฝั่งนี้ด่างสวยฝั่งนี้ด่างเยอะนะครับอีกฝั่งนี้ด่างน้อยนะครับก็จะสลับกัน
ใช่ ใช่อันนี้
มีทั้งหมด6ใบนะครับ
ใช่650ค่ะ
650ตกใบละ100กว่าบาทนะครับ
ใช่
100นิดๆนะครับ
ใช่
เนี่ยมีหลอดใหม่แล้วเท่ากับตกใบละ
เดี๋ยวนี้เขาวางคอกเขาก็ยังขาย150
100 ใช่ครับ
ใช่ใบเดียวอันนี้เป็นฟอร์มอันนี้ไปตั้งได้เลยไม่ต้องรอ
ราคาดีมาก เศรษฐีวินสันสิงห์บุรีครับ
สาร สิงห์บุรีอันนี้900ไม่มีใครเอาผ้าเช็ดรถมาตั้งหรอ
900 บาทนะครับแล้วก็กวักมรกตเขียวเนาะพี่
เขียวอันนี้200กระถางละ200ต้นใหญ่มาก
สูงมากสูงเท่ากับพี่ก้อยเลยนะครับ
สูง ใช่สูงเท่าคิว
สูง ครับ
อันนี้ไปตั้งหน้าบ้านได้เลย
สวยๆเป็นไม้มงคลนะครับ
ใช่
แล้วก็มีต้นไหนก่อนนะครับพี่ข้างบนเนาะกุ้งก็ได้ครับ
มา ข้างบนใช่ กุ้ง
เอากุ้งอีกต้นหนึ่ง
อันนี้อีกต้นหนึ่ง เหมือนกัน ได้650
อันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ด่างดีด้วยด่างสวยนะครับ
ใช่อันนี้ด่างดี ตัดท่อ
แต่จะต้นเล็กกว่าต้นเมื่อกี้หน่อยนึง
ใช่จะใบเล็กกว่าแต่ลายเขาดี650เหมือนกัน
ครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็ต้นเล็กมาอีกครับอีกต้นหนึ่ง
ต้นเล็กที่250
250ราคาเบาๆนะครับ250มี3ใบนะครับ มาต่อ
สี่ใบ
4ใบเหรอครับโอ้ไม่เห็นไปข้างล่างพี่4ใบนะครับกับอีก1หลอดนะครับนี่นะครับลายสวยแบบนี้เลยนะครับ
สี่ใบหนึ่งหลอด ใช่
แล้วก็เศรษฐีเงินหนาด่าง
เงินหนาด่าง 1,600
ครับ 1,600 บาทนะครับ
ใช่ อันนี้เงินหนา อินโด
ครับ
เอาไปวันนี้เอาไป400
400 บาทนะครับ
ใช่ อันนี้ใบกลมเหมือนกันอันนี้ไปที่550
550นะครับ
แล้วก็อันนี้ซุปเปอร์บัม550เหมือนกัน
ครับ
แต่ต้นเดียว แล้วก็เสน่ห์จันดำเสน่ห์จันดำอันนี้ที่850อันนี้จะคือแม่ค้าเลี้ยงมานานแล้ว ซื้อมาไม่รู้เขาได้ทุนคืนหรือเปล่า <laughs> แต่เขาเริ่มด่างสวยละ
ถือเป็นว่าเน้นได้ขายแล้วพี่
ใช่เน้นได้ขาย <laughs> ต้องปล่อยให้สวยก่อนถึงจะปล่อย <laughs> อันนี้ เน็กไทด่าง อันนี้ไปที่ ลดไปเลย700
700 บาทนะครับ
ใช่
วันนี้จัดโปรฝนตกก็ว่าได้นะครับ
ใช่โปรฝนตกเอาไปเลย แล้วก็ฉลุด่างเหลือง อันนี้80 บาท
ครับ
อันนี้จะเป็นเมลาโนด่าง ตัวนี้คนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถ้าด่างจะจัดคือราคาหลักยังหลักพันอยู่
สวยเนาะพี่
คือพวกเนี้ย พวกต่างชาติเขาชอบเล่น ตัวนี้อยู่ที่450
450แบบนี้เลยนะครับ
ใช่
นี่นะครับ
เอาไปไต่เลื้อยเลื้อยบนเสาได้ เขาใบเขาก็จะใหญ่ขึ้น ด่างทุกใบเลย อันนี้ใบวางข้อ
แล้วก็มาที่เศรษฐีวินสันครับลูกผสมนะครับ
อันนี้ 150เหมือนเดิม
150วูหลอดใหม่มาสวยมากครับ
ใบใหม่มาสวยมาก ใครไม่รับรอบหน้าสิ้นเดือนขึ้นราคา
เนี่ยครับมันสวยมากเลยทำไม
<laughs> ราคาต้นไม้จะขยับขึ้นตามหน้าไม้
ใช่ครับเพราะว่าด่างเยอะขนาดนี้นะครับราคานี้หายากนะครับ
ใช่ อันนี้จัดโปรฝนตก เอาไป150เหมือนเดิม
แล้วก็เป็นมอนเตล่า
มอนเตล่าไทคอน
ครับ
อันนี้เอาไปที่150อัน
ครับ 150มี2ใบ3ใบเล็กๆครับ
นี้ใบเขาเสียไป1ใบแล้วก็กำลังท้องอยู่ ไป150บาท
พวกมรกตใบกลมครับ
อันนี้กวักมรกตแท้
แคะครับ
350
350 บาท
ฟอร์มกอกระถาง8
แล้วก็ต้นนี้ครับเศรษฐี
หลอดใหม่มา
เอาอันนี้โชว์ก่อน
มีหลายกิ่งมาก
คุ้มมากๆนะครับ
แล้วก็ เศรษฐีเงินหนาใบแหลม อันนี้เอาไปที่900
900 บาทนะครับ
ใช่
ด่างทุกใบนะครับใช่
ใช่ ด่างทุกใบยกยอดได้แล้วอ่ะ
ด่างทุกใบเนาะพี่ คุ้มนะใบตำหนิ1ใบนะครับ 2 ใบ
ใช่ใบตำหนิ 2ใบ
2ใบนี้นะครับ
900 บาท กระถาง10
ใครดูไม่ชัดแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ
ใช่แอดไลน์มาดูได้ ถ่ายรูปเพิ่มเติมได้
ครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกก็อาจจะไลฟ์ไม่ค่อยสะดวกนะครับแต่อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะพี่เพราะว่า
ใช่ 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 มาแล้ว
มาทีละครั้ง
ใช่อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
จะตาม
ที่
TikTok แม่ค้าก็ได้แม่ค้าจะอัปเดตใช่แม่ค้าจะลงรูปต้นไม้
มี TikTok ด้วย ครับ
ที่อยู่ในมือ
TikTok อะไรครับพี่
ก็บ้านยาการ์เด้นเหมือนกันแต่เป็นภาษาอังกฤษ
ปัญญาการ์เด้น ครับ
ค่ะ แล้วก็10กะรัตอันนี้ไปที่100
ครับ แล้วก็มาที่ไม้เล็กๆอ๋อนี้ด้วยลืม
อันนี้ นะ เก่ากวักพระพรหมอินโด250
250หลอดใหม่กำลังแทงขึ้นมานะครั่บสวยๆเลย
ใช ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้อะไรครับพี่
อันนี้เป็นเฟิร์นคล้ายมันเป็นเฟิร์นอินโดอ่ะเป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันอันนี้กระถางละ50
ครับ 50สายใยรักครับ
ใช่สายใยรัก กระถางละ เท่าไหร่ดีนะ เอาไปเลย35 บาท
ครับเป็นไม้กระถาง2 นิ้วครึ่ง
ใช่มันกระถางเล็ก
2 นิ้วนะครับ
ใช่
แล้วก็
ก็จระเข้อะโลเวล่า
โลเวล่าครับ
อันนี้ก็เอาไปที่35เหมือนกัน
35 บาทนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
ว่างาช้าง
ใช่งาช้าง เอาไปเลยโปรทั้งถาด35 บาท
จัดไปเลยครับวันนี้จัดโปร35 บาท
ใช่
สามต้นร้อยได้ไหมครับหรือว่า
ขอเหอะมันหนักค่าส่ง
สามต้น105 บาท
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ใช่
สามต้น105บาท
ขายถูกแล้วปกติขาย50
ใช่ครับ
วันนี้จัดโปรฝนตก
อันนี้จิ่งจีนอันนี้ไดโนเสาร์นะครับ
เป็นใช่ไปเสา
5 บาทก็ขอค่าแพ็คนะพี่
ใช่ขอค่าแพ็คขอค่า
ครับ
เทปเพราะว่าแพ็คอย่างดีที่ร้าน
ครับก็จะมีไม้ปลาประมาณนี้นะครับอันไหนไม่ชัดเจนก็ขอดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่
ว่าวันนี้ฝนตกอาจจะถ่ายลำบากนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ